โอ้โห ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
น่าจะเป็นฐานทัพของใครบางคนนะพี่ฝนนะ
ฐานทัพของใครบางคนงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แต่ดูเหมือนว่าพี่ฝนคิดออกแล้วว่าคือฐานทัพของใคร
แล้วคือฐานทัพของใครอ่ะ
นี่ไงมาดูทางนี้เร็วเข้า
ทางไหนทางไหน
นี่ไง
เฮ้ย
ที วีแมน
นั่นทีวีแมนนี่นา
ใช่แล้ว ที วีแมนอัปเกรดมาใหม่ด้วยแล้วขอบอก
มีสามหัวแถมมีค้อนด้วย
ใช่แล้วมีสามหัวแถมมีค้อนแล้วดูอะไรบางอย่างในนี้นะ
ไหนไหนพี่ฝน
นี่ไงนี่คือม็อบอย่าบอกนะว่าเราสามารถแปลงร่างได้งั้นเหรอ
หมายความว่าเขาให้เราเล่นเป็นม็อบอย่างนี้ได้เลยเหรอ
นี่คนนี้น่าสนใจจังเลย Camera Girl
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเป็นคนนี้ดีกว่า
โอ้พี่ฝนสามารถแปลงร่างเป็นคุณ Camera Girl ได้ด้วย
สวัสดีครับสาวน้อย
โอ้น่ารักจังเดี๋ยวก่อนนะเขามีอะไรบางอย่างข้างล่างนี่ด้วยละขอบอก
<laughs> ฮะ อ๋อมีปุ่มนี่ไงพันโช
โอ้ดูนี่สิ
หืม
เราสามารถมอบช่อดอกไม้ดอกกุหลาบได้ด้วยล่ะนะเนี่ย
เออตอนนี้ผมโดนเวทมนต์แห่งดอกกุหลาบ
อ๋อเม็ดมนต์แห่งดอกกุหลาบงั้นเหรอ
เออนี่ของพี่เอกเป็นท่า
โอ้ยอย่างน่ารักเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
อะไรอยู่ตรงไหน
นี่ไงนี่คืออะไรเนี่ย
อันไหนอะพี่ฝน
นี่ไง ฟรีม็อบงั้นเหรอ
โอ้เราได้ค้อนทอมาหนึ่งอันพี่ฝน
ใช่แล้วเราได้ค้อนมาหนึ่งอันแต่แบบว่าอยู่ไหนกันเนี่ย
ทำไมมันวิ่ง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 
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแปลงร่างก่อน เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ไปไหนแล้วต้องหาให้เจอ
อ๋อเมื่อกี้เราได้มาใช่ไหม
นี่ไงคุณ Cameraman ที่มีค้อนทอ
เขาชื่อว่า Fighter Cameraman
Fighter Cameraman งั้นเหรอ
เฮ้ยอย่างเท่
โอ้มีค้อนอันใหญ่เหมือนกับค้อนทอเลยนะเนี่ย
อืมเราใช้ยังไงอะ
สุดยอดไปเลยเนี่ยเขามีท่าให้เรา <laughs> โอ้โหท่าอย่างเท่เลย
เออ
เออโอ้โห มีเอฟเฟกต์อย่างหรูหรา
<laughs> เออเท่ดีนะเนี่ยพี่ฝน
แล้วตอนนี้เราจะกลับร่างเดิมยังไงอ่ะ
เราจะอ้าวแล้วกลับไงอะ
อ๋อสงสัยเราจะต้อง reset ละมั้ง
reset ตัวละครเลยงั้นเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนขอแปลงร่างเป็นคุณคนนี้ก่อนก็แล้วกัน
ไหนๆจะ reset แล้วขอเป็นคนนี้ไปก่อนละกัน
นี่ไง Titan Speakerman โอ้บินได้ด้วย
อ๋อช่วยด้วยครับช่วยด้วย
อ่ะเดี๋ยวก่อนพี่เอกเป็นอะไรเหรอ
<laughs> อยู่ดี
เป็น Skibidi เหรอ
ช่วยด้ว
โอ้ไททันแมนนี่เขากระโดดมาเขามีอะไรบางอย่างเนี่ยโอ้มีไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ย ไอพ่นเหรอ
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวขอทำท่าก่อนนี่
อ๋อช่วยด้ว
โอ้
ย
หนีไปเจ้า Skibidi Toilet นี่อย่ามาขวางทางฉันห้ามมาถล่มเมืองที่นี่เด็ดขาดไม่งั้นฉันจะจัดการนาย
ผมไม่ได้มาถล่มเมืองผมมาช้อปปิ้ง
เอา มาช้อปปิ้งงั้นเหรอ เดี๋ยวขอแปลงร่างกลับก่อนดีกว่า
กลับไงอ่ะ
ต้อง reset เลยทุกคน
reset เลยเหรอ
ใช่แล้ว reset ปึ้งเลย แล้วก็กลับคืนร่าง เอาล่ะ ตอนนี้เรา reset กลับมาเป็นตัวเราแล้ว
แล้วเราจะทำอะไรกันอ่ะวันนี้
เราจะต้องออกตามหาเพื่อน
ฮะตามหาเพื่อนเหรอ
ใช่แล้วตามหาเพื่อนกองทัพทีวีแมน
พี่ฝนนำเลย
มาทางนี้เร็วเข้า นี่ ทางนี้เลย นั่น Skibidi Toilet นี่นา
เพราะทำไมหูเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้มีเพียบเลย เราจะต้องมองหาเพื่อนที่เป็นกองทัพของเรานะ
หมายถึงเฉพาะแค่พวก cameraman ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พี่ฝนเหมือนเห็นอะไรบางอย่างแล้ว
พี่ฝนเห็นอะไรอ่ะ
นี่ไงเขามีป้ายบอก
ไหนป้าย
<laughs> นี่ไงป้ายบอก
โอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อน
้
ได้มาแล้ว
อ๋อนี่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 
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนไหนโอ้ตื่นเต้นจะมาเลยว้าวเดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> ไม่น่าจะใช่
เดี๋ยวดูท่าทาง น่าจะเป็นคุณคนนี้มากกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Skibidi Toilet ทหาร
เนี่ยเขาเขียนว่าคาโมสกิบิดี้
นี่ไง
ใช่ไหม
นี่ไงเจอแล้วเพกแปลงร่างก็พี่ฝนหน่อย
เปิดหาอยู่ในหาไม่เจอ
โอ้สุดยอดไปเลย มาวู้
โหชื่อยาว้มากพี่ฝน
วู โอ้สุดยอดเลยนะเนี่ย
เขาคือพลทหาร minigun launcher
พลทหารเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ไหนไหนลองเดินให้ดูหน่อยเร็วเข้า
เดินแล้วมาแล้วครับ
โอ้ยอย่างเท่อย่างเท่เลยอะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มอะไรเนี่ย
โอ้ปุ่มอะไรงั้นเหรอ
กดได้ไหม
ลองกดดูลองกดดู
ฮึบอืด
โอ้ปุ่มเรืองแสงสุดยอดไปเลย
เลื เขายิงไงเนี่ย minigun เขาอะ
โอ้อย่างเท่เลยอย่างเท่มากๆงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปตามหากันต่อ
ไปทางอย่างเงี้ยกันนะ
อ่ามาเลยมาเลยเดี๋ยวพี่ฝนจะแปลงร่างทีเดียว
เดินยากอ่ะ
นี่ เจอแล้ว
ฮึบมาแล้วจ้ะ
เจอแล้วเจอแล้วปึ๊บได้มาแล้ว
ฮึบได้มาแล้วจ้า
ได้อะไรมาเดี๋ยวขอดูหน่อย
เขาคือใครอ่ะพี่ฝน
แป๊บหนึ่งนี่เขาคือ Camera Soldier
Camera Soldier เหรอ
ใช่แล้วเขาคือคุณทหารเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยก็แล้วกัน
อ๋อ ชุดอย่างนี้เหมือนอยู่ในทะเลทรายนะพี่ฝนนะ
ขอเปิดดูหน่อยนี่เดี๋ยวเราไปทั้งอย่างนี้เลย
ไป
<laughs> โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ว่าอย่างไงนะพลทหาร
โอ้ฉันคือพลทหารคาเมล่ากล้องวงจรปิดโอ้
โอ้โห
โห
โอ้นี่ชอบท่าตุยมากเลย
อ่าน่ารักมาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรบางอย่างฝั่งนี้อีกแล้ว
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเหมือนเห็นจริงๆนะเมื่อกี้นี้นะ
เห็นอะไรเหรอ
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
มองหาพี่ฝนแล้วมองหาลำบากอ่ะ
มาทางนี้เร็วเข้า
ทางไหน
ตรงนี้ไงตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
อะไรเนี่ย
เขาจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกล้องวงจรปิดอยู่
เก็บเก็บ
นี่ไงเจอแล้ว โหสุดยอดเลยได้อะไรมาขอดูหน่อย ฮึบปึ้ง
นี่คือใครอ่ะ
อันนี้คือคืออะไร Cameraman เหมือนกัน
Flamer Camera คนนี้ใช้ไฟได้ด้วยเหรอ
จริงเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อย
Flamer Camera
อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
เลื่อนอยู่เลื่อนอยู่เออนี่นี่อยู่ใกล้ๆกัน
โอ้คุณคนนี้คือสามดาวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหอย่างเท่โอ้โหดูเขาวิ่งซะก่อนโอ้ดูเขาวิ่งดูท่าวิ่งเขาซะก่อน
ปืนไฟ แล้วทำไมเขาถึงไม่มีท่าพิเศษของเขาอ่ะ
นี่ไงมีท่าพิเศษมีท่านี้อยู่ อือพลังสตอมอย่างเท่เลยละขอบอก อยากจะบอกว่าตอนนี้นะเราตามหากันได้กี่คนแล้วนะ
สี่คน
สี่คนแล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนเห็นอะไรบางอย่างฝั่งนู้นอีกแล้ว
ข้างหลังน่ะเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงเขามีสัญลักษณ์บอก
โอ้
โอ้โหใช่เปล่าใช่เปล่า
น่าจะใช่นะอยู่ข้างบนนั่นป่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม ขึ้นได้เปล่า
ไปเก็บยังไงอ่ะ
ขึ้นไม่ได้แฮะ
โอ้ไม่ได้อ่ะ
บันไดปีนไม่ได้แฮะ
หรือว่าต้องแปลงร่างแล้วขึ้นไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรถ้าปีนขึ้นไปไม่ได้แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่เจอแล้ว
โถส้วมคุณทหารน่ะ
ใช่แล้วขอเก็บก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเขากำลังเฉลยอยู่ว่าเรากำลังจะได้อะไรมา
เฮ้ยจริงด้วย
เห็นมะเป็นโถส้วมคุณทหารจริงๆด้วยสุดยอดเลย
งั้นโซนทางนี้ก็จะเป็นโซนของทหารทั้งหมดเลยนะสิ
ใช่แล้วใช่แล้วมีตรงนี้อีกเร็วเข้า
เอาเอาเลยเลยเดี๋ยวพี่เอกแปลงร่างให้
นี่ พี่ฝนเจออีกแล้ว
เจออีกแล้วเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วเจอคุณคนเนี้ยเจอค้อน
ค้อนอีกแล้วเหรอ
ใช่เจอค้อนทอ
อืมเก็บเก็บเก็บ
เก็บมาก่อนเร็วเข้า
โอ้ยค้อนสีเขียวอ่ะ
ใช่แล้วค้อนสีเขียวอันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ขอแปลกๆชาวบ้านเดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนก็แล้วกัน
เขาบอกว่าแฮกเกอร์ไททัน
แฮกเกอร์ไททันเลยเหรอ
เฮ้ยเป็นไททันที่เป็นแฮกเกอร์งั้นเหรอ
ไหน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 
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้นี่ไงโอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เอกมองไม่เห็นเลยพี่ฝน
โอ้อย่างเท่เลยนะเนี่ย
โอ้โหพอเป็นไททันแล้วตัวใหญ่มากๆทุกคน
โอ้ตัวอย่างใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอนี่ก่อนใช้พลังอืดตึง
เฮ้ยเขามีเขามี swing hammer ด้วยอันสุดท้ายอ่ะ
โอ้ไหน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 อันนี้เหรอโอ้
อันสุดท้ายอ่ะอื ม
หมุนอันนี้ไงเขาเรียกว่าอะไรนะหมุนค้อน
เดี๋ยว ขว้างค้อนดิพี่ฝน
อืดโอ้โหพลังของเขาช่างรุนแรงเหลือเกิน
พี่ฝนลองเหาะดูยัง
ลองหาดูแล้ว
เนี่ยมันมีเลขหนึ่งอยู่ข้างหลังเห็นเปล่า
มีเลขหนึ่งอยู่ข้างหลังเหรอ
หนึ่งศูนย์ไงคอมพิวเตอร์ไงหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
อ๋อเออใช่จริงด้วยแล้วดูท่าทางตอนนี้นะเราจะต้องไปจัดการสกีบิดี้ทหารแล้วล่ะนะ
สกีบิดี้ทหารเนี่ยเหรอเฮ้ยนี่นี่นี่เออเออ
<laughs> จัดการเล
เฮ้ย swing hammer อืม
ย อืมเขาหนีไปแล้วทุกคน
เขาหนีไปแล้วเขาเป็นสกีบิดี้เขาหนีแล้ว
ใช่แล้วเขาหนีไปแล้วเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อะไรอะ
เหมือนเห็นอะไรอีกแล้ว
อะไรอยู่ตรงไหน
นี่ไงตรงนี้ไง
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่เหมือนด่านกระโดดเลยแต่แบบว่าเราจะต้องแปลงร่างกลับมาเป็นตัวเราก่อนนะ reset กลับมาแล้ว
ไปเลยพี่ฝน
เมื่อกี้อยู่ฝั่งไหนนะ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อทางนี้เหรอ
โอ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วน่าจะเป็นด่านกระโดด
เฮ้ยเขามีทีวีเกอร์กระโดดอยู่ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะฮึบฉึบนี่ไงนี่ไงเราจะต้องเปิดประตู
เพราะมันกระโดดไม่ได้อ่ะ
ต้องมีหลายคนอ่ะ
เออเปิดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ต้องมีเพื่อน
ไปไม่ได้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทุกคนค่อยๆไป
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเหยียบแล้วพี่ฝนไปไหม
อ่าได้ได้ได้ ที วี Girl เข้าไปแล้ว
อ่ะ ทีวีเกอร์ไปละ
ต้องกระโดดเหยียบขึ้นมาบนนี้ก่อน
อ่าเหยียบให้แล้วไปเลย
เดี๋ยวกำลังจะไปเฮึบชึบมาแล้วนี่ประตูมันปิดเห็นป่ะ
ระวังนะ
ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะเออเออ
อ้าว
ไปเกิดใหม่
เฮ้ยพี่เอกเห็นเห็นเป็นหมวกอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ฝนกำลังไป ฮึบ ฮึบอือหือมาแล้ว นี่ มาแล้วกระโดดอย่างโปร หุยเป็นหมวกจริงด้วย
ตั้งใจโดดนะ
นี่ไง ได้แล้ว หุยเป็นหมวกอะไรบางอย่าง
เป็นหมวกอะไรเหรอพี่ฝน
นี่ไงเป็นหมวกเหมือนกับคุณตำรวจอ๋อพี่ฝนรู้แล้ว Skibidi Toilet Police
โปลิสโปลิสเนี่ยนะ
ตำรวจ เดี๋ยวแปลงร่างให้ดู
เดี๋ยวพี่เอกกระโดดมาหา
ได้แล้วเหรอ
ได้มันเหยียบแล้วมันได้แป๊บหนึ่งไง
อ๋อเหยียบแล้วได้แป๊บหนึ่งอ๋อดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอ
เจอเปล่า
หาไม่เจอทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนเปล่าพี่ฝน
อ๋อนี่ไงเจอแล้วสามดาว
โปลิสสกิบิ
นี่ไง โอ้โหอย่างเท่
ขอดูหน่อยดิ
อืมอย่างเท่เลยนี่โอ้เท่มากเท่มากทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูปุ่มดิปุ่ม
ปุ่มอะไรเหรอ
เพไซเรน
คืออะไรอ่ะ
ใช้ไซเรน
อ๋อเขามีไซเรนวิ่งวิ่งได้งั้นเหรอ
ไซเรนอ้าวทำไมไซเรนอ๋อติดอยู่บนหลัง
ฮึบอืมโดดไม่ลง
โดดไม่ไป
เอาโดดโดดไม่ไป
งั้นลองออกมาใช้ข้างนอกแล้วกัน
นี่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 เห็นปะโอ้คุณตำรวจอย่างเท่เลยนะเนี่ย
<laughs>
มีตรงไหนอีกเปล่าแถวเนี่ย
ตรงไหนหาดูดิพี่ฝน
เดี๋ยวลองหาดูแถวนี้ก่อนนี่นี่ตรงนี้มีป้ายอีกแล้ว
ตรงนี้มีป้ายแสดงว่ามีใช่เปล่า
มีไหมอ่ะ ไม่มีแฮะ
มีป้ายแค่เป็นเขตหรือเปล่า
ใช่แล้วมีป้ายแค่เป็นเขตแต่ว่าไม่มีแฮะ
อ๋อตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นำไปเลย
นี่นี่ฝั่งนี้เจอแล้ว
อ๋อไอแอบอยู่นี่ไง
ใช่แอบอยู่ในท่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ยพี่เอกได้กระเป๋าพยาบาลอ่ะ
เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อย ฮึบมาแล้วกระเป๋าพยาบาลจะได้เป็นอะไรหนอ
อะไรอ่ะ Medic ที วี Man
มาทางนี้แล้วเข้าโอ้โห
เป็นหมอหมอสนาม
เอาเป็นคุณหมอสนามเหรอ
ใช่แต่เขาเป็นทีวี
โอ้เขาเป็นทีวีเลยทุกคน
เออเขาเป็นตัวเป็นทีวีมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวแปลงร่างก่อนอยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอ
หาไม่เจอ หาไม่เจอ หาไม่เจอเจอยัง
นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ข้างบนหนอ
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวแปลงร่างให้ดู
Medic ที วี Man
โอ้นี่ไง เขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นทีวีเลยเป็นคุณหมอสนาม
เป็นเป็นทีวีไปทั้งตัวเลยเหรอ
นี่เออหือ เออนี่ไงโอ้ มีพลังเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อแต่ว่าพี่เอกหาไม่เจอโอ้ก็เท่ดีนะ
เท่ดีเท่มากเลยข้างหลังเขาก็จะมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะกล่อง
กระเป๋าพยาบาล
ใช่กล่องพยาบาล
เป็นกล่องปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ถูกต้องเลยโอ้ดูดูดูใครมา
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลยเพื่อนไปหามาจากไหนเนี่ยทุกคน
แสดงว่าจะต้องอยู่แบบที่ลึกๆอ่ะ
โอ้แสดงว่าที่นี่นี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่นี่เจอแล้ว
วันนี้วิ่งยากนะ
เดี๋ยวเขาอ๋อนี่ไงเจอแล้วทุกคน นี่เดี๋ยวขอแปลงร่างก่อน
อ๋อเพื่อนเอามาแนะนำเรานี่เอง
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงร่างให้ดู
แล้วก็จะกลายเป็นตัวสีเหลืองไง
นี่ไงน่าจะเป็นซุปเปอร์ไททัน
ซุปเปอร์เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวแปลงร่างก่อนก็แล้วกัน
โอ้ซุปเปอร์เลยก็เป็นคุณซุปเปอร์ไททัน
อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจออีกแล้ว
ล่างๆเลยเหรอพี่ฝน
เจอแล้วสี่ดาว
สี่ดาวเลยเหรอ
ใช่สี่ดาวเลยอู้
โอ้
ดูดิดูเขา
เฮ้ยมีสวิงซอสด้วยนี่ฟาบ
เขามีดาบด้วย
ฟาบ
เนี่ยเดี๋ยวขอใช้พลังก่อนนี่โอ้โห สวิงซอสอย่างเท่เลยอะ
พี่เอกชอบท่าเนี่ยท่าตอนที่เขาแบบสวิงซอสน่าจะฟันคู่นะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนขอแปลงร่างเป็นม็อบคุณคนนี้ก่อนดีกว่าคุณคนนี้ยังไม่ได้แปลงร่างเลย
เป็นใครอ่ะ
Titan Cameraman เนี่ยเขาให้ฟรีมา
อ๋อเป็น Titan Cameraman ที่ให้ฟรีมาเหรอ
ใช่แล้วนี่เขาก็จะมีค้อนเหมือนกัน
วันนี้เราตามหากันได้ถึงเจ็ดคนเลยทีเดียวเชียว
เจ็ดคนเลยเหรอ
ถูกต้องพี่ฝน
แต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาอีกแล้ว
อะไรจะไปอยู่หางตาบ่อยเด้
นี่ไงเจออีกแล้ว
อะไรอ่ะ
วงแหวน
วงแหวนเหรอ
ใช่แล้ววงแหวนเราจะได้อะไรมามาฝั่งนี้เร็วเข้า
วงแหวนรายการที่แปดเราจะได้เป็นอะไรกันนะ
อือหือ Skibidi Toilet Angel
แองเจิลสกีบิเนี่ยนะ
ใช่แล้วถูกต้องเลยเดี๋ยวขอเปิดก่อนก็แล้วกัน Angel Skibidi อยู่ไหนหนอ
อยู่รายการต้นๆพี่ฝน
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว โอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะทุกคนสุดยอดมากเลยนะเนี่ยวันนี้เราตามหากันได้เยอะเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยเดี๋ยวคราวหน้ามาตามหากันใหม่ดีกว่านะ
บุยบุ ย